สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะคะเลขของเซียนประโคนชัยเฮาบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แตกรัวๆเขารัวๆเลยนะคะ เลขฮานอยของเซียนเฮาแตกตั้งแต่น้อยพิเศษมาเลยนะคะท่านผู้ชม น้อยพิเศษเลขที่ออกคือสองศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สี่ตัวนี้เข้าเต็มๆนะคะเป็นตัวเน้นตัวเด่น ที่เซียนเน้นให้เลยนะคะ พอมาฮอดนะคะ น้อย วี ไอ พี เลขที่ออกคือสี่เก้าสามนะคะ เลขเก้าสามตัวนี้เป็นตัวเลขจับคู่ที่เซียนจัดให้ตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะท่านผู้ชมปังอีหลีนะคะ มีน้ำซับนะคะเลขเซียนเฮา แตกไปจนฮอดลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาว ดึกเลยนะคะงวดที่ผ่านมา ปังจนฮอดรอบดึกเลยนะคะ ลาว วี ไอ พี เลขที่ออกคือศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าตรงนี้เข้าตรงๆอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ลาวดึกเลขที่ออกคือเก้าห้านะคะ เลขเก้าห้าของเซียนเข้าตรงๆบ่ได้กลับอีกแล้วเนาะค่ะเป็นตัวเน้นตัวเด่น ที่เซียนเน้นให้เนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ยินดี และก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดที่ได้โชคได้หมานหลายอยากแบ่งปันน้ำใจ ค่ากาแฟกาแฟให้เซียนนะคะก็ติดต่อผ่านช่องแพรพารวยเฮาเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ทางช่องจะเป็นสะพานบุญให้นะคะจะเป็นสื่อกลางให้เทิงเซียนและก็เทิง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเป็นงวดวันศุกร์ที่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
โหล
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ มื้อนี้ได้เลิกดีอีกแล้วเนาะคะ ลงศูนย์ให้แล้วฟันฝากแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์เป็นจังไดเนาะค่ะบ่ค่อยสบายตัวบ่ค่ะอาจารย์
สบายอยู่สบายอยู่
ค่ะ สู่คือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ งวดที่ผ่านมาเลขของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะกับเฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วเนาะค่ะเลขน้อยของเซียนเขาตรงๆคือเก่านะคะเขา เขาตั้งแต่น้อยพิเศษมาเลยนะคะอาจารย์เทิงศูนย์สี่ก็เป็นตัวเน้นแล้วก็ น้อย วี ไอ พี ก็เขาจังๆคือเก่าเนาะค่ะเลขของอาจารย์เฮาบ่ได้กลับเลยนะคะยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆนะคะงวดสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้
ครับ
ก็ได้เลิกดีกันอีกแล้วในงวดวันศุกร์ที่สิบแปดนะคะอาจารย์ เข้าเรื่องกันเลยนะคะอาจารย์เนาะมื้อนี้ก็มาเดึกแหน่จักหน่อยนะคะ
ครับ มาเลขวิ่งก่อนเลย
ค่ะเริ่มต้นที่เลขวิ่งค่ะอาจารย์
เลขวิ่งมีหนึ่ง
เลขวิ่งมีหนึ่งค่ะ
แปด
แล้วก็มีแปดค่ะ
เก้า
แล้วก็เก้าค่ะ
จับคู่
ค่ะ
แปดหนึ่ง
จับคู่มีแปดหนึ่งค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เลขเบิ้ลสามสาม เก้าชุดเก้าหาง
ค่ะ ค่ะแล้วก็เลขเบิ้ลอีกชุดหนึ่งนะคะคือสามสามนะคะอาจารย์ แล้วก็เลขสามตัวนะคะอาจารย์
ครับ สามตัวก็เก้าแปดสอง
เก้าแปดสองค่ะ
หก เก้าสาม
แล้วก็หก เก้าสามค่ะอาจารย์ ให้ให้สองชุดสองหางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ผมส่วน
เลขวิ่งเลขแลนนี่อาจารย์เน้นบ่คะหรือว่าซ้ำกัน
เลขวิ่งเลขแล่นนี่ก็เน้นไปที่ เก้ากับแปด
ค่ะรู้สึกว่าอาจารย์จะมั่นใจเก้ากับแปดแห้งเนาะค่ะงวดนี้เนาะ มายกชุดเลยค่ะงวดนี้ก็ได้ สำหรับงวดนี้เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่านะคะที่อาจารย์จัดคู่ให้เก้าจุดเก้าหางนะคะ มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้าแล้วก็สามสามถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูก
ค่ะแล้วก็อีกเลขสามตัวสองชุดสองหางคือเก้าแปดสองกับหกเก้าสามนะคะอาจารย์ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องเราหน่อยค่ะอาจารย์ในวันนี้
ต้องครับ ครับตัวเน้นก็มี แปดสอง
ค่ะ เน้นไปที่แปดสองอาจารย์
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่ค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะอาจารย์
เก้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
เน้นสี่จุดสี่หางนะคะอาจารย์ค่ะ
เน้น จุด
เลขสามตัวเสมอภาคคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์
เสมอภาคครับ
ค่ะ เพราะว่าเลขสามตัวเซียนประโคนชัยเฮาก็คัดให้น้อยๆเน้นๆแค่สองจุดสองหางนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดศุกร์ สัปดาห์นะคะก็ขอให้เลขของเซียนเฮาแตกรัวๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะขอให้แตกไปจนฮอดลาวพัฒนาลาว วี ไอ พี เนาะค่ะสำหรับงวดนี้ไทยสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่ากับอาจารย์ในงวดนี้ค่ะ
ครับสำหรับหวยลาวและฮานอยในงวดวันศุกร์นี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อรวมถึงแพรพารวยนำขอให้ โชคโชคมันๆนำกัน ขอให้เลขเข้าสองตัวสามตัวเด้อสาธุสาธุ
ค่ะสา
สาธุ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้คำอวยพรของอาจารย์เป็นจริงนะคะขอให้เลขแตกรัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัยเฮาในงวดวันศุกร์ที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเซียนประโคนชัยก็จัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะท่านผู้ชมเลขสองตัวเซียนก็คัดให้น้อยๆเน้นๆแค่เก้าชุดเก้าหางนะคะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้าแล้วก็สามสามนะคะเซียนเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางคือแปดสอง แปดสี่ เก้าสามแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ สำหรับเลขสามตัวเซียนคัดให้สองชุดสองหางคือเก่านะคะท่านผู้ชมคือเก้าแปดสองกับหกเก้าสามนะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลในงวดวัน ศุกร์ที่สิบแปดสิงหาคม ของหวย ต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศสูตรหวยลาวหวยฮานอยก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันมาเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ